สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราอยู่ที่ร้านยำแหนมสดข้าวทอดนะคะ ของคุณน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมึงหนาแล้วก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทักทายแน่จ้าสวัสดีค่ะอยู่ใสเนาะคะนี่
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
คนร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้อยู่ร้อยเอ็ดนะคะ
จ้า
พี่น้อง
จ้ามาขายของตลาด
มาขายอยู่ตลาดสุรินทร์
สุรินทร์ จ้า
อ๋อมาจากร้อยเอ็ดเพิ่นมานะคะหนากินแห้งเลยค่ะพี่น้อง
จ้าค่ะจ้า
นี่เฮาขอ อันมาอยู่ดนละบ่จากคุณอาคะ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วเพิ่นว่าเป็นจังไดน้ำท่วมบ่ทางร้อยเอ็ดเฮา
ทางร้อยเอ็ดกับตัวเป็นบางหมอง
เป็นบางหมอง
จ้า
อันออกมาขายจากโมงค่ะนี่
ออกมาเจ็ดโมงค่ะ
เราเราเป็นจังไหนมาขายนาอันนี้เศรษฐกิจซุมือนี่นะคะ
ค่ะก็พ่อได้กินได้ใส่พ่อได้กินได้ใส่
ทุกวันนี้ อยู่กะ
จ้า
ฝืดความฝืดความคล่องเดเป็นจังได
จ้า ค่ะพ่อได้อยู่
ก็ใหญ่อยู่นะคะเนาะ
ที่ห้องไหน
เอาติขอถ่ายมันมันซองแดดนะคะ พี่น้อง
แดดมันซองค่ะ
ค่ะ มันย้อนแสงนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็เลยจะหามุมก่อนอันนี้ก็จะเป็น ยำแหนมสดนะคะ อันนี้สี่สิบบาทบอกค่ะ
ค่ะ
ราคาชุดละสี่สิบบาทนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ แต่ก่อนจะเป็นสามสิบห้าใช่ไหมน้อง
ค่ะ
ค่ะแต่ก่อนชุดละสามสิบห้านี่ก็จะขึ้นตาม
มาขึ้นตามของ
ตามของเศรษฐกิจนะคะเพื่อน อันนี้ก็กสิหามุมนะคะ อันนี้ก็สิเป็นผักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นห่อยางดีนะคะ พี่น้อง ค่ะก็เอาผ้าขาวปิดยางดีนะคะ ก็เป็น ยำแหนมสดข้าวทอดของคุณ ซื้ออย่างเกาะพี่ลืม
มวย
คุณมวยนะคะ อยู่ตลาดสดมาทุกวันเนาะน้องเนาะ น้องมวยเพิ่งกับมาทุกวันนะคะ ก็ว่าจะมาถ่ายทำหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่ามันเห็นยุ่งๆน้องก็ขายของอยู่ ก็แวะ ผ่านไปผ่านมาในตลาดสุรินทร์ก็แวะทานได้เลยนะคะเพื่อนๆอร่อยมากนะคะ ของน้องก็จะมียำแหนมยำแหนมนี่มีอย่างเป็นโตชูโล่งแน่นอนล่ะ
มีมีเขาทอดค่ะ
มีข้าวโพด ทอดหนังหมูหมูสับเนาะน้องเนาะ
จ้าหมูสับค่ะ
แล้วเครื่องเคียงนี่เขาใส่อะไรบ้างน้องบอกลูก
อันนี้เหรอคะ
จ้า
อันนี้มีต้นหอม
ต้นหอมแล้วก็
ต้นหอมผักชีขิง
ขิงแล้วก็ถั่ว
ก็ถั่วจ้า
แล้วก็พริกพริกขั่วบ่อันนั้น
นี่คั่วเอง
อันนี้คั่วเองทำเองเนาะ
จ้าทำเองทุกอย่าง
ทำเองทุกอย่างอันข้าวทอดนี่ก็ปั้นเองบ่ล่ะ
ทานเองค่ะ
อ๋อ
จ้าสวัสดีจ้าไม่เห็นเลย
น้องเขาก็บอกว่าข้าวทอดนี่น้องก็ปั้นเองนะคะเพื่อน
จ้า
แต่ก่อนเจ้าเสือสิเคยเห็นข้าวทอดแล้วก็สิก้อนใหญ่ๆอยู่ดอก <laughs> แต่เดี๋ยวนี้มันแพงนะคะพี่น้องแล้วก็สิลดลงมาหน่อยนึงปริมาณนิดนึงนะคะ
ของทุกอย่างแพงจ้าแต่ปริมาณลงนิดนึง
ค่ะตามของนะคะ ข้อแห้ง <coughs> ออกมาโดน เดี๋ยวเราดูรีวิวนะคะ ให้ดูร้านนะคะ นะคะ อันมาทั้งครอบครัวเลยบ่จ้าลูก น้องละ
มาคนเดียว
น้องมวยมาคนเดียวบ่อันที่มาอยู่เมืองเนี่ย
อ๋อมาอยู่เมืองมากกับแฟน อยู่กับแฟน
โอ้อยู่กับแฟนแฟนขายหยัง
แฟนไม่ได้ขายช่วยทำเฉย
โอ้แฟนช่วยทำนะคะก็ส่วนใหญ่ผู้ชายเพิ่นก็สิบ่ค่อยหูขายนะคะ
จ้า บ่ค่อยขายหรอกค่ะ
เพิ่นก็สิมีฝีมือในการทำนะคะ
จ้า
ผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ายขายจัดขายนะคะ กลุ่มผู้ชายก็จะเป็นฝ่ายผลิตจะมากกว่านะคะเพื่อน ก็พัดโอ้ยโอ้ยใช่ไหมจ๊ะ โอ้ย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  โอ้ยลมแรงนะคะอากาศหนาวลมแรงก็ เมื่อกี้ก็ล้ม ล้มใส่นะคะเพื่อน ดีไม่มีใครเป็นอะไร อันนี้ล่ะตกคือบ่หาหมหาหยังบ่
มีเพราะว่ามันเป็นทางลงเขารถออกค่ะเดี๋ยวก็ยกเดี๋ยวก็ยกค่ะ
โอ้หนูก็เลยตั้งจังซี่
มันอยู่
อันเอื้อยเห็นตัวยกเขายกขอกจังซี่ซุมือบอกค่ะ
ค่ะ ค่ะทุกมือค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรถเขามาหนูก็สิยกนะคะ
ค่ะรถก็ยกยกค่ะยกทุกคนกับแม่ค้าอยู่แถวนี้ฟังนี่
ครับค่ะ
เพราะว่ามันกลางลมมาได้
อืม
นอกจากว่ารถเข้าออกหมดถึงจะกลางได้
อ๋อนะคะก็จะ
ค่ะลำบากหน่อย
ค่ะเป็นตาลีตูนเล่ายังว่าหาบกระตาพี่น้องเอ้ยบางมือขนเข่าขนออกอยู่จังซี่หนูขายอยู่นี่ตลอดบ่องเดียวเลยบ่ลูก
ค่ะ วันเสาร์หนูไปตลาดเขียว
โอ้วันเสาร์หนูไปตลาดเขียวอ๋อ วันจันทร์
วันเสาร์หนูจะอยู่ตลาดเขียว
โอ้ยเพลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับ ก็ เป็นนั้นว่าคลิป ยำแหนมสดนะคะเพื่อนก็ถึงเวลาอันสมควรนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามีเสียงเพลงมารบกวน <laughs> นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชมคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็ขอจบลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ให้ดูหน้าน้องเขาก่อน สวัสดีค่ะ